ท่านผู้อำนวยการและคณะคุณครูทุกท่าน ดิฉันนางทรัพย์ทวีพาส ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ วันนี้จะมานำเสนอผลงานการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ชื่อนางทรัพย์ทวีพาส อายุ ห้าสิบห้า ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านโคกฟันโป่ง ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ และรับราชการปัจจุบันอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาฝายนาโพค่ะ ทักษะและความถนัดความสามารถพิเศษนะคะ ช่างตัดผมชาย นวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเพื่อนำมาพัฒนาตัวเองนะคะ ข้อมูลการศึกษาระดับประถมศึกษาจากจังหวัดหนองบัวลำพู ระดับมัธยมศึกษาจากจังหวัดหนองบัวลำพู ระดับอุดมศึกษาชั้นปริญญาตรี สาขาวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานครค่ะ ด้านการจัดการเรียนการสอน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นชาย สิบเอ็ด คน หญิง สิบ คน สอนทุกกลุ่มสาระวิชา ยกเว้นวิชาพละศึกษา ชั่วโมงสอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีวิธีการสอนแบบ Active Learning และ Lesson Study and Open Approach ค่ะ การสอนแบบ Active Learning เน้นกระบวนการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง และการสอนแบบ Lesson Study and Open Approach
ความยาวไม่เกินห้านาที
การเรียนโดยใช้โจทย์สถานการณ์ และใช้คำถามแบบเปิด ผู้เรียนมีการนำเสนอการแก้ปัญหาของตนเอง เพื่อที่จะได้เรียนรู้ปัญหาร่วมกัน
บ่มันก็ได้บ่เท่านั้น
การสอนแบบ Open Approach จะมีวิธีการสอนอยู่ สี่ ขั้นตอน คือขั้นที่หนึ่ง การนำเสนอสถานการณ์ปัญหา ขั้นคำสั่ง ขั้นที่สอง คือคำสั่ง เด็กลงมือปฏิบัติ แล้วก็ขั้นที่สาม คือนักเรียนเสนอผลงานแนวคิด ขั้นที่สี่ ก็คือนักเรียนและครูสรุปร่วมกันค่ะ การจัดการเรียนการสอนก็มีบันทึกการเยี่ยมบ้าน แล้วก็มีบันทึกการทำวิจัยหน้าเดียว บันทึกการเรียนรู้จักเด็กเป็นรายบุคคลนะคะ ผลที่ได้จากการเรียนการสอน ผลที่ได้จากการเรียนการสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หนึ่ง นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สอง นักเรียนได้แสดงออกมากยิ่งขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่หลากหลาย นักเรียนรู้จักการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักการรอคอยควบคุมอารมณ์ และรู้จักการพัฒนาอารมณ์สังคมและจิตใจ ผลงานที่ภาคภูมิใจจากการเรียนการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ผลจากการสอบการอ่านออกเขียนได้ คะแนนเฉลี่ยของนักเรียนชั้นป สอง อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่ เรียงความจากภาพ ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญทอง ร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง ป หนึ่ง ถึง ป หก และเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขค่ะ ด้านการบริหารการจัดชั้นเรียน นี่คือบรรยากาศชั้นเรียนของป สอง นะคะ การจัดชั้นเรียนได้จัดชั้นเรียนให้มีสีสัน สะอาดสบายตา อากาศถ่ายเทได้สะดวก จัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเรียบร้อย และได้จัดหาสื่อการเรียนการสอนตามมุมต่างๆ ผลิตสื่อทุกกลุ่มสาระวิชาเพื่อประกอบการเรียนการสอน ผลงานจากการจัดการเรียนและชั้นเรียนนะคะ ได้คะแนนระดับยอดเยี่ยม ทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองค่ะ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรม Lesson Study and Open Approach ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น สองครั้ง เข้ารับการอบรมออนไลน์ การใช้โปรแกรม Google Classroom and Google Meet เข้ารับการอบรมออนไลน์ยาเสพติด เข้ารับการอบรมทางไกลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดค่ะ และการอบรมออนไลน์ Coding ออนไลน์ ป หนึ่ง ถึง ป สาม Coding ออนไลน์ ป สี่ ถึง ป หก และ Coding ออนไลน์ มัธยม หนึ่ง ถึง สาม ค่ะ งานอื่นๆที่ได้รับรับมอบหมายนะคะ โครงการออมทรัพย์ ได้รับมอบหมายโครงการออมทรัพย์คือรับฝากเงินตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมสาม สำหรับชั้นอนุบาลนี้จะฝากไว้กับคุณครูประจำชั้น เพราะว่ายังทำบัตรประชาชนและเปิดบัญชีที่ธนาคารบ้านฝางไม่ได้ ทีนี้ทางโครงการออมทรัพย์ ก็จะฝากเงินตั้งแต่ปหนึ่งถึงมสาม คือกับธนาคารบ้านฝาง ลักษณะฝากที่คุณครูประจำชั้น แต่ละเดือนเจ้าหน้าที่โครงการออมทรัพย์ก็จะนำไปฝากที่ธนาคารบ้านฝางและทำเป็นรายงานประจำทุกเดือนค่ะ ต่อไปโครงการวันเด็กและวันขึ้นปีใหม่สำหรับปีนี้ไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าติดสถานการณ์โควิดค่ะ ปฏิบัติเจ้าหน้าที่ห้องสมุด เป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดโรงเรียนบ้านนาฝายนาโพ ห้องสมุดบ้านนาฝายนาโพได้เป็นห้องสมุด สามดี คือหนังสือดี บรรยากาศดี บรรณารักษ์ดี มีการจัดหมวดหมู่ในระบบทศนิยมดิวอี้ แล้วก็มีตัวเลขและสัญลักษณ์แถบสีเพื่อง่ายต่อการเก็บหนังสือเข้าชั้นเรียน มีบริการยืมคืน บริการเล่านิทาน บริการอ่านตามมุม และบริการหนังสือห้องสมุดเคลื่อนที่ อันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ครูมาริสาวรรณา เพราะว่าท่านเป็นผู้บุกเบิก ห้องสมุดได้สวยงามมาก เพราะดิฉันก็เพิ่งเข้ามาโรงเรียนนี้ประมาณ สามสี่ ปี ก็จะขอต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับรางวัลที่ได้จากการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ห้องสมุดนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ระดับภาคคือการประกวดแข่งขันยุวบรรณรักษ์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้รางวัลระดับภาค การแข่งขันประกวดยุวบรรณรักษ์เหมือนกันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาก็งดการจัดนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันศุกร์ค่ะ ตอนเช้าก็จะไปรับเด็กที่หน้าประตูโรงเรียน ต่อจากนั้นก็จะพาเด็กนักเรียนทำความสะอาด พอเวลา แปดโมงเช้าก็จะพาเด็กปฏิบัติกิจกรรมที่หน้าเสาธง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเวลารับประทานอาหาร ควบคุมดูแลเด็กรับประทานอาหาร
ใส่ได้
ก่อนจะเข้าเรียน
มันใหญ่เกินไป
ก็จะมีสัญญาณให้นักเรียนดื่มนม แล้วก่อนเวลาสิบ เวลาเลิกเรียนเวลา สิบสามนาฬิกาครึ่ง กลับบ้านนะคะ กิจกรรม เข้าร่วมกิจกรรม เข้าค่ายลูกเสือสำรองค่ะ ชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เข้าร่วมกิจกรรมการเปิดชั้นเรียน Open Class Open Study Open Approach ครั้งที่หนึ่ง กับคณะด้วยกันค่ะ และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญอย่างเช่น วันไหว้ครู วันแม่ วันภาษาไทย วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมเยี่ยมบ้าน รณรงค์เลือกตั้ง ทัศนศึกษาที่มขและสวนสัตว์ค่ะ เข้าร่วมกิจกรรม แจกเงินอาหารกลางวัน กีฬาสี และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเช่น จัดทำหลุมพอเพียง ทาสีรั้วโรงเรียนค่ะ ค่ะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการบรรยายเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีและขอบคุณค่ะ
ปิดปิดไหมอะ